ดูกันเลยไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปฐานกันนะ พี่มิวบอก
เดี๋ยวเราจะไปฐานข้างหลังกันนะคะ ไปเลย ตอนนี้เรามาข้างหลังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนี่นำไปเลยค่ะว่าฐานของเราอยู่ตรงไหน อ้าวทางเดินอ่ะตรง ไป เฮ้ยมีของไฟ รกมากเลยนะฐาน เป็นที่ซ่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงฐานแล้ว ดูกันเลย
นี่เลยก็ฐาน
ตอนนี้นะคะ เราก็จะสร้างตรงนี้นะคะ
เป็นฐานเลย
เป็นฐานใหญ่ๆแบบซ่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างของพวกเขากันเลยค่ะ
ไปหาขวาน
ตอนนี้ เราจะออกแบบยังไงคะ
ก่อนอื่นเราต้องตัดต้นไม้ที่เกะกะออกก่อนนะคะ
ไปเลย ตรงนี้คือที่เก็บขวานนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกระต่ายที่เลี้ยงไว้ก่อนเลยค่ะ เข้ากล้องหน่อยอ้าว เดี๋ยวเราก็จะไปดูฐานกันเลย
ตอนนี้เราหาขวานไม่เจอนะคะ เราจะใช้มือแทนเนาะ
ไปฐานกันเลย เอ้ย เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่เจอ
เอามีดก็ได้ป่ะ
มันไม่เจอครับ ขวานอยู่ไหนครับคุณ
ใช้มีด อันนี้นะคะ ซิ่วเขาเรียกว่าซิ่ว
อันก็คือนาย เฮลบอย ที่ตอนนั้นเรารีวิวไปตอนนั้นนะ เขาก็เราแล้วก็
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าจะเจอขวานไหม เฮ้ย เจออุปกรณ์ขุด นี่นะคะ เราเป็น นี่เลย ตือ ก้า ก้า นี่ เจอแล้ว เดี๋ยวเราขอไปถามก่อนนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ขวานมาแล้วนะคะ
นี่เลยขวาน
ไปกันเลย
ไปกันเลย อันนี้เพิ่งทำเป็นคลิปแรกนะคะ เดี๋ยว ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ ว่าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลย มาทำกันเลย ตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มตัดแล้วค่ะ เอ้ย เพื่อน ตัดตรงนี้ ตัดต้นเนี่ยเกะกะ
ได้เลย
เดี๋ยวมาดูวิธีการตัดของเขากันเลย
แบบง่ายได้มาก
นี่หน่อย
เพราะมันคม เพราะ ล้มแหละ
แล้วก็เอาไปทิ้งด้วยค่ะ เอาไปทิ้งด้วย
ไม่ทิ้งมันหรอก เราก็เคลียร์เข้าป่าไปซะ แล้วเราก็ไปเที่ยว
ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มหมดแรงกันแล้ว เป็นไงบ้างคะการสร้างฐานในวันนี้
เหนื่อยมากค่ะ